สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับบอลเด็ดจารย์น้ำเพชรวันนี้ สิบแปด สิงหาคมนะครับ เราอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เป็นการแข่งขันรอบ semi-final แมตช์แรกนะครับ พบกันระหว่างอาร์เบไลป์ซิกและปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะอาร์เบไลป์ซิกนะครับตัวผู้เล่นถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ ก็มีอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ผ่านการผ่าตัดมาก็เป็นตัวเดียวที่สามารถ confirm ได้ว่าไม่ลงสนามแน่นอนนะครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับมาโกวารติ และผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเคเลอร์นาบาสนะครับก็ไม่ลงสนามนะครับ ส่วนแองเคลเดมาเรียนะฮะพ้นโทษแบนกลับมาแล้วน่าจะได้ลงนะครับ ส่วนคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับหลังจากเป็นตัวสำรองลงมาเนี่ยแมตช์นี้น่าจะได้ลงตัวจริง ในแนวรุกของไลป์ซิกนะครับโพเซนนะครับหน้าเป้านะครับสนับสนุนโดยซาบิเซอร์โอโมและเอ็นกูกูส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอ็มบัปเป้และอิคาดี้น่าจะเป็นหน้าคู่นะครับสนับสนุนโดยดิมาเรียและเนย์มาร์คู่นี้นะครับไลป์ซิกนะครับถือว่าเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์เข้ามาถึงรอบนี้ได้นะครับแต่พอมาถึงรอบนี้เนี่ยผมมองไปที่ประสบการณ์ของตัวผู้เล่นประสบการณ์ของทีมโดยรวมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเหนือกว่านะครับถามว่าเอาชนะได้ไหมปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะได้ครับหนึ่งประตูมีแน่ๆแต่ผมขอฟันธงว่าชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ บอลเด็ดจารย์น้ำเพชรวันนี้นะครับขอฝากปารีสแซงต์แชร์แมงไว้ในอ้อมใจขอทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขนะครับและโชคดีทุกคนครับ